ทำไมต้องทำงานพาร์ทไทม์เหรอคะ เพราะว่าอย่างแรกเลยอยากแบ่งเบาภาระพ่อแม่ เพราะว่าตอนนี้เราก็เรียนระดับมหาวิทยาลัยแล้ว ค่าใช้จ่ายก็เยอะ อย่างค่ารถ ค่ากิน ไหนจะทำโปรเจกต์ ไหนจะทำนู่นทำนี่ อย่างถ้าเราขอเงินพ่อแม่มาก เขาอะอาจจะไม่มีให้เรามากขนาดนั้น แล้วอย่างของดิฉันนะคะ พ่อแม่แยกทางกัน อยู่กับแม่ ก็คือภาระก็จะหนักไปที่แม่มากกว่า ก็เลยอยากหาทางแบบว่า ให้ลดค่าใช้จ่ายแม่น้อยลงอะค่ะ เหนื่อยนะคะ เหนื่อยมาก เพราะว่าไหนเราจะมาเรียน ไหนเราจะต้องเดินทางไปทำงาน เหนื่อยที่สุดคือเหนื่อยเดินทาง เพราะว่าบ้านอยู่ถนนสุโขทัยอย่างนี้เราก็ต้องมานั่งรถมาเรียนหอการค้า แล้วก็ต้องนั่งไปอีกมาบุญครอง คือมันหลายต่อ แล้วคือดิฉันทำงานอยู่ในเป็นกุ๊กอยู่ในครัว คืองานมันจะหนักมากอะค่ะ คือแบบเราจะต้องยกหม้อยกนู่นนี่นั่นแล้วคือมันเหนื่อยเหนื่อย บางทีมาเรียนไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะ <laughs> มีเรียนเช้าอย่างงี้ก็ไม่สามารถตื่นมาได้เป็นบางครั้ง แล้วก็คือแล้วตัวดิฉันเองเป็นโรคประจำตัวคือเป็นโรคไทรอยด์ มันจะมีอาการเหนื่อยง่าย แล้วก็แบบบางทีก็ท้อนะคะ แบบว่า เออทำไมเราต้องเราเรียนมหาวิทยาลัยเอกชน แบบมีชื่อเสียงทำไมเราจะต้องมาแบบนั่งทำงานเด็กพาร์ทไทม์ทำงานเป็นกุ๊กเลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ย คือมันก็บางทีอารมณ์หนึ่งมันก็ท้อนะ แต่พอมาคิดอีกแบบนึงว่า เออ เราสามารถช่วยลดภาระแม่ได้ทำให้แม่ภูมิใจในตัวเราได้ แล้วก็สู้ค่ะ เราก็ต้องทำ เพราะว่าเราโตแล้ว เราอายุยี่สิบแล้ว เราสามารถทำงานเองได้แล้ว เราก็ต้องทำอะค่ะ ค่าเทอมค่าเทอมแพงนะคะ แพงมากแต่คือดิฉันใช้กองทุนกู้ยืมกยศเอาก็คือเขาจะจ่ายค่าเทอมให้เราครึ่งนึง แล้วส่วนต่างเราก็จ่ายเองก็ส่วนต่างก็พอจ่ายได้ค่ะ ก็ประมาณหมื่นหมื่นห้าอะไรอย่างนี้ แม่ดิฉันก็โอเคก็ไหวก็ตกลงกันว่า เรียนคณะนี้อย่างเช่นดิฉันตอนนี้ดิฉันศึกษาอยู่คณะนิเทศใช่ไหมคะ ก็จะแบบค่าใช้จ่ายมันจะเยอะกว่าปกติกว่าคณะอื่น เช่น คณะนิเทศดิฉันต้องมีกล้อง มีคอม อุปกรณ์ต้องเป็นเทคโนโลยีที่แบบมันดีมันโอเคอะค่ะ ก็อย่างกล้องนะคะดิฉันก็เอาเงินของดิฉันซื้อเอง ไม่ต้องขอพ่อขอแม่เลยค่ะ ถ้าถามว่าเงินที่ได้จากการทำงานนั้นมันพอหรือเปล่าก็ไม่พอค่ะ ไม่พอสำหรับการเป็นทุนการศึกษาแต่มันช่วยในระดับหนึ่ง อย่างเช่นช่วยในการซื้อของใช้ ซื้อเสื้อผ้า ช่วยในค่ารถค่ากิน ก็คือแบบถึงมันไม่ได้มากเพราะว่าเราทำงานพาร์ทไทม์ค่ะ ได้แค่ชั่วโมงละสี่สิบห้าบาท บางวันเราไปทำงานไม่ได้เราก็ต้องลาเขาแล้วเขาก็ต้องตัดเงินเราอย่างเงี้ยค่ะ อย่างถ้าต่ำสุดก็จะทำแค่สี่ชั่วโมง ก็ได้วันละร้อยแปดสิบก็คือมันก็น้อยมาก ในการใช้ชีวิตประจำวันในทุกวันนี้ แต่คือมันก็ยังช่วยแบ่งเบาภาระแม่ได้ ก็พอเงินเดือนออกได้เดือนละสองสามพันก็ให้แม่เดือนละสองพันทุกเดือนอย่างเงี้ยค่ะ ให้แม่แบบเอาไปหมุนเอาไปเก็บอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือมันก็ยังโอเคอยู่อะค่ะ ถ้าถามถึงจุดเปลี่ยนชีวิตหลังจากทำงานพาร์ทไทม์นะคะ ก็จะมีเปลี่ยนมากเลยค่ะ เพราะว่าจากแต่ก่อนเนี่ยเราไม่ได้ทำงานพาร์ทไทม์ใช่ไหม เลิกเรียนเสร็จเนี่ย เพื่อนชวนไปไหนเราก็ไป เดินเที่ยวเตะๆอยู่ที่ห้าง เดินชิลๆ ไปนู่นไปนี่ เออไปไหนก็ไป กูมีเวลาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แบบกลับถึงบ้านก็นอนเล่นเน็ต นอนดูทีวี ไม่ต้องคิดอะไร วันๆฉันมีหน้าที่ตื่นมาไปเรียนหนังสือกลับมาบ้านไม่ต้องคิดอะไรมากมาย ทำให้แบบมีความคิดที่เป็นเด็ก แต่ตอนนี้พอเราได้ทำงานพาร์ทไทม์ปุ๊บ เปลี่ยนจากอีกจากอีกคนเป็นอีกคนค่ะ จากแบบเราเลิกเรียนเสร็จเราจะต้องรีบ รีบไปทำงาน ต้องรีบนั่งรถ เพื่อไปทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทำให้ความคิดเราโตขึ้น เราจะต้องตอนนี้เป็นคนที่แบบอยากหาเงิน อยากหาเงินให้มากที่สุด เพราะว่าเพื่อแบบ ให้แม่ลดภาระ การค่าใช้จ่ายน้อยลงอะค่ะ ตอนนี้ก็อยู่ที่ทำงานแล้วนะคะ ทำอยู่ที่ร้านซุรุมารุสาขามาบุญครองนะคะ เออเป็นเกี่ยวกับร้านอาหารญี่ปุ่นทำอุด้งอะค่ะ ก็หน้าที่หลักๆก็จะเป็นกุ๊กกับบริการลูกค้านะคะ เดี๋ยวขอตัวไปทำงานก่อนนะคะ ก็อยากแนะนำเพื่อนวัยเดียวกันนะคะ กับการทำงานพาร์ทไทม์ก็คือมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ เป็นสิ่งที่ดีมาก มันทำให้เราได้เรียนรู้เรื่องราวการใช้ชีวิตได้หลาย ๆ อย่าง บางคนเนี่ย เขาจะพูดกับดิฉันตลอดว่าทำไมฉันคิดไม่ได้เหมือนเธอเลยทำไมฉันทำไม่ได้เหมือนเธอเลย ดิฉันก็จะตอบกับเขาไปว่า เธอคิดได้นะ แต่เธอไม่ลงมือทำมันเอง อย่างแบบ และยิ่งคือเรามีเพื่อนที่แบบเอออาจจะมีฐานะที่ดีกว่าเรา คือเขาอาจจะไม่ซีเรียสเรื่องเงินมากเท่าไหร่เขาก็ คือยังไม่ได้คิดอะไรเหมือนเราอย่างนี้ใช่ไหมคะ แต่คืออยากแนะนำเพื่อนๆให้ไปทำงานพาร์ทไทม์แบบแบ่งเวลาไปนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้ ไม่ก็ขายของอะไรอย่างนี้ตามที่เรามีกำลังทรัพย์อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนสมัยเนี้ยค่ะ ไปขายของตามสวนจตุจักรอะไรอย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ หาเงินใช้เอง แล้วมันจะทำให้เรารู้จัก คุณค่าของเงิน รู้จักความเหนื่อย รู้จักความอดทน รู้จักความอดกลั้นมากขึ้น แล้วมันจะทำให้เราโตเป็นผู้ใหญ่ ทำให้เรามีความคิดเป็นผู้ใหญ่ที่ดีขึ้นค่ะ